วันนี้เรามาอัปเดตราคาน้ำมันมะกอกกันนะคะทุกคนลิตรหนึ่งเกือบจะ 10 ยูโรแล้วนะคะ 9.25 โอ้โห เรียกว่าขึ้นไม่หยุดค่ะ ถ้าเขาขึ้นไม่หยุดแบบนี้เราก็จะหยุดนะคะ เราจะหยุดซื้อค่ะ เพราะไม่ไหวจริงๆ <laughs> เมืองมะกอกนะคะ พืชเศรษฐกิจของสเปน แต่ว่าน้ำมันมะกอกคือเป็นปีที่ราคาขึ้นแบบไม่หยุดเลยนะคะ เพราะว่าผลิตผลไม่ค่อยดี แล้วก็ทำให้มะกอกออกผลผลิตได้น้อย เพราะฉะนั้นน้ำมันมะกอกก็เลยราคาสูงมากนะคะ เราจะไม่กินแล้วนะคะ เราจะไปกินน้ำมันทานตะวันกันดีกว่าค่ะ นี่ราคาแค่ 1.45 แต่ว่าคือเพื่อสุขภาพบางอย่างเราก็ต้องใส่น้ำมันมะกอกอยู่ดีนะคะทุกคน เราก็ยอมจ่ายแต่ว่าใช้น้อยลงก็แล้วกันเนาะ